สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านเนาะครับ หรือว่า เอฟ ซี ของสมบัติ ดั้มซิ่ง ทุกสู่สุคนเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้มาเบิ่ง ยันม่านะครับ เป็น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที เนาะครับ เป็นยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงครับ กำลังปั้นหน้าครับ มาปั้นหน้าย่ายย่ายพันธุ์ครับนี่ นี่ ยันม่าห้าสิบเอ็ดครับ มาปั่นหน้าย่ายพันธุ์ครับมื้อนี้ ทาง สิออกไปหนองแค้นเนาะครับ วันนี้ผมก็ได้โซเฟอร์ มาซอยเนาะครับวันนี้ มาโซเฟอร์มาแต่ทางหนองโคครับโซเฟอร์จอยนะครับ เล่งไถเล่งปั้นกันละพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ อ่าซ้ำมีโอกาสครับ อันซาไปก็นี่นี่บ่ได้ว่านง่ายครับขันฝนมา ตัวดินสีแห้งสีแห้งสีก้ามเนาะครับ วันนี้ก็มาชม ยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงครับเป็น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่นะครับ โชเฟอร์เพิ่นใจเย็นครับ บ่ใคร จวดปานใดครับ เพิ่นไปเรื่อยๆครับสำหรับโชเฟอร์จอยนี่ เคยมาขับอยู่กับผมนี่สองปีครับ ก็พักไปปีนึงครับนี่เพิ่งเอื้อนโตมาอีกปีนี้นะครับ มาซอย เรื่อยๆครับนิ่มๆ อ่าอยู่ใกล้ๆกันนี่ก็มีอยู่สองคันครับมีเป็น แอล สามสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมสิ ไปรีวิวมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้รับชมกันอยู่พี่น้อง โชเฟอร์นี่นิ่มครับ ไปเรื่อยๆครับ เบิดมือก็ส่งเดียวครับไปเรื่อยๆครับเพิ่นนี่ บ่มีฟ้าวครับ เอามานี่ สองค่ายมาเจอกันครับพี่น้องมานี่ ยันมาห้าสิบเอ็ดครับ คูโบต้าสามสิบหกนะครับ หรือว่า เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ อ่าตัวนี้เป็นของเสียเด่นครับนี่ ทางบ้านพักเพ่งพ้วยนะครับ เห็นกล้องเลยเขินครับเห็นกล้องว่าไรครับเขินครับเสียเด่นนะครับนี่ <laughs> มื้อนี้ สามค่ายอ๋อ สองค่ายครับคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับ กับเจ้า คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปดครับ อีกค่ายหนึ่งก็เป็นยันมาห้าสิบเอ็ดแรงครับ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ครับ ปั้นหน้าใกล้ๆกันนี่พี่น้อง อันนี้เป็นของเสียเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เบากล้องครับ อืม นะครับ ทาง บ้านหนองกรุงเฮาแล้วครับหมู่สี่ พี่น้องผู้ใดสนใจสิใช้บริการก็ไปหาเพิ่นได้เลยครับหนึ่งทางหมู่สี่ทางพุ่นละครับ ของพอจานวินเนาะครับ ไปสอบถามหรือว่าไปคุยกันเบิ้งครับ ผู้ใดบ่ท่านใดรถเนาะครับ ช่วงนี้กำลังเลงกันครับรถกะบ่ว่างครับรถได้หลายนี่ เฮ็ดบ่ทันครับรถก็ได้ ไป หาเพิ่นได้ครับทางหมู่ซีครับผู้บ่าวกล้อง โอ้งามพี่น้องเหมาะขนาดเลยครับกำลังพอดีครับรุ่นนี้ลงไห้ลงหน้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อืม เพิ่นซื้อมาเงินสดเด้พี่น้องนี่ บ่ต้องมานั่งปวดหัวน้ำงวดครับ มีงานกลับไปครับ บ่มีก็จอดไว้เออสบายครับนี่ บ่ต้องมานั่งซีเรียสกับ ส่งงวดน้อยงวดใหญ่เนาะครับ อืม หน้าตะเบิ่มนะครับว่ามันตะเปิ้นนะครับตะเบิ่มครับหน้าตะเบิ่มเนาะพี่น้องโอ้ผมก็ หลงหน้าหลงหลังครับ หน้าตะเบิ่มครับ จากน้อยเพิ่นปั้นนี่แล้วเพิ่นก็จะขึ้นไปหา หน้าพอสิทธิ์ครับ เป็น อบต สิทธิ์ทางมูซีเนาะครับ ของบ้านหนองกรุงเฮานี่แหละครับพี่น้อง ปั่นกันในราคาสองร้อยห้าสิบครับ สำหรับงานปั่นนะครับ กันเป็นงานไถกะ สองร้อยครับ บ้านหนองกรุงกะในราคานี้แหละพี่น้อง ไถสองร้อยปั่นสองร้อยห้าสิบครับ อยู่ห้อม พากระโดนเฮานี่ครับพี่น้องใต้สะพานลงมานี่ครับนี่ เพราะแถวนี้เป็นห้อมเนาะครับ ต้อง เฝ้าไถเฝ้าว่านครับ ขันน้ำมากะว่านบ่ได้พี่น้อง ช่วงนี้ก็มีโอกาสแล้วพี่น้องช่วงนี้รู้สึกว่าฝนจะ ถิ่มช่วงเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาสำนี้ละเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังตามกันต่อครับพี่น้อง จัง พ้อกันใหม่เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาด้วยเจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปดนี่แหละครับของผู้บ่าวกล้องนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจ อยากใช้บริการก็ไปเลยพี่น้อง ทางมูซีครับ ผู้บ่าวกล้อง หรือว่าพอจานวินเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ